วิธีทำกล้วยแช่แข็งเก็บไว้ทานได้นานๆนะคะ มาติดตามค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ นี่เป็นกล้วยต้นของบ้านพี่แมวเองนะคะ เราก็นำมาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็เราก็จะนำไปหั่นเป็นแว่นๆนะคะ นี่ค่ะ หั่นเป็นแว่นๆ เดี๋ยวก็แช่แข็งค่ะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ นี่ค่ะ ตัดไปแล้วต้นหนึ่ง แตกหน่อออกมาเยอะเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ อุ้ย อยากจะเอาไปแจกจังเลยเนี่ย ใครอยากได้มาเอาไปเลย เยอะมาก แตกกันเยอะมาก แตกหน่อ เดี๋ยวจะต้องตัดทิ้งบางสามีบอกเยอะเกินไป ดูสิคะ โอ้โห เยอะจริงๆ ไปค่ะ ไปติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ ก็มาอีกแล้วเนาะ ตาม ถ้ามีเวลาว่างก็จะทำคลิปนะคะ ถ้าไม่มีเวลาว่างก็ทำอย่างอื่นต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะคะ ตั้งแต่มาอยู่เมืองไทยนี่ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ นานๆเจอกันทีหรืออาทิตย์หนึ่ง 2-3 วัน ถ้าพี่แมวมีโอกาสนะก็จะหาอะไรมานำเสนอนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ท่านผู้ชมจะเห็นกล้วย นี่ค่ะ ออกจะงอมสักนิดนึงนะคะ พี่แมวเคยพาสามีทำกล้วยตากแผ่นไปแล้ว ไปดูได้ในอีก channel หนึ่งนะคะ ของคุณสามีของพี่แมวเนาะ อันนี้เป็น channel ของพี่แมวนะ กล้วยที่บ้านพี่แมวมีเยอะก็เลยเหลือ เราจะมาทำกล้วยนะคะ แช่แข็งไว้ทำสมูทตี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะว่าทำอย่างไรนะคะ อ่ะ มาค่ะ เราก็ได้กล้วยมาแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นมีดนะคะ แล้วก็เขียงแล้วก็นะคะ ถาดที่สำหรับเราจะไปใส่ช่องแช่แข็งกันนะ กล้วยนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มงอมแล้วแหละเนาะ ก็มีดหั่นผิดทาง มีดนี่ก็ขอให้คมๆหน่อยนะ ที่จะเอาเปลือกเขาออกเนี่ยเนาะ แล้วก็ตัดขั้วตรงเนี้ย อันนี้พี่แมวใช้มีดแกะสลักเลยนะคะ นี่นะคะ ลอกเปลือกเขาออกเลย กล้วยของพี่แมวนี่กล้วยน้ำว้านะคะ มีประโยชน์มาก มีวิตามินเยอะนะ นี่นะคะ ได้แล้ว เดี๋ยววางไว้ในนี้ก่อนนะ เราจะปอกเปลือกกล้วยออกอย่างนี้แหละ ปอกให้หมดเลยเนาะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบกล้วยงอมนะคะ สุกกำลังกินนะก็ได้นะ เพราะว่ากล้วยงอมก็จะหวานนะ เราก็จะได้เวลาเราไปทำสมูทตี้หรือไปทำอย่างอื่นเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องไปใส่น้ำตาลเยอะ หรือไปใส่ความหวานเยอะ ใช้ความหวานของกล้วยก็จะดีนะ บางคนก็จะใช้กล้วยห่ามๆเนาะ นอกจากกล้วยน้ำว้าแล้วยังใช้กล้วยหอมหรือกล้วยอื่นๆที่ท่านชอบได้นะ แต่บ้านพี่แมวมีกล้วยน้ำว้าเนาะ ก็เลยใช้กล้วยน้ำว้านะคะ นี่ปอกไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ อ่ะมาค่ะ ปอกเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาหั่นกันเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ มีดคมๆหน่อยนะคะเพราะกล้วยเขางอมต้องใช้มีดคมๆนะ นี่นะคะ หั่นแบบนี้นะ เป็นแว่นๆนะคะ ความหนาก็ประมาณสัก ครึ่งเซนนะคะ จากนั้นเราก็จะเรียงใส่ถาดนะคะ นี่นะคะเป็นถาดที่จะเรียงใส่ เพราะว่าเดี๋ยวพี่แมวจะเอาไปแช่ช่องแข็งนะคะ เรียงเข้าไปเลยนะ มือนี่แหละค่ะ สไตล์บ้านๆนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วทำเองกินเองนะคะ ถ้าท่านใดคิดว่าไม่สะอาด ก็ต้องล้างมือให้สะอาด หรือท่านจะใส่ถุงมือก็ได้นะ บางคนคอมเมนต์มาว่าทำอาหารทำไมไม่ใส่ถุงมือทำกินเองเนาะทำโชว์ท่านผู้ชมดูเนาะ เราก็มั่นใจว่าเราล้างสะอาดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรียงไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหั่นให้ หมดแล้วเดี๋ยวจะมาเรียงกันอีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาติดตามนะคะ มาค่ะหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียงไปเลยค่ะนะคะ มาค่ะท่านผู้ชมคะได้เวลาแล้วพี่แมวทิ้งไว้ข้ามคืนเลยนะเนี่ย นะเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ถุงกันนะคะ ถ้าเกิดใครมีถุงซีลนะคะ ก็ใส่ได้แต่ถ้าเกิดใครไม่มี มาค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือกล้วยนะที่ออกจากช่อง freezer นะคะ หรือช่องแช่แข็งเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่แมวก็จะเก็บใส่ถุงนะ เดี๋ยวก่อนถ้าเขาแข็งมาก เดี๋ยวเราจะลองเอา ไม้นี้เนี่ยเขาไม่แข็งมากนะคะแซะออกได้ นะ นี่เห็นไหมคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากแซะง่ายค่ะ แต่ข้างในนะคะ มือนะคะล้างเรียบร้อยแล้วยังแข็งอยู่นะคะ เอาละเดี๋ยวพี่แมวจะเก็บใส่ถุงแล้วก็เก็บแช่ไว้ในช่องฟรีซเหมือนเดิมนะ เวลาจะทานก็ค่อยเอาออกมา ถ้าเกิดใครมีถุงซีลใส่ถุงซีลได้นะ แต่วันนี้พี่แมวใช้ถุงธรรมดานะ จำนวนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเลยเนาะใส่เข้าไปเลยค่ะ นะคะ นะ พี่แมวใส่ประมาณนี้นะ เห็นไหมคะก็ยังมีไอความเย็นอยู่นะ เอาละค่ะเดี๋ยวพี่แมวก็จะเก็บใส่ถุง แช่ตู้เย็นไว้เหมือนเดิม ตามมาดูกันนะคะ มาค่ะท่านผู้ชมคะเสร็จเรียบร้อย นะคะนี่ค่ะ นะพี่แมวก็ใส่ถุงแบบนี้แล้วก็แพ็คใส่ถุงใหญ่อีกทีนึงนะจะเขียนว่ากล้วยน้ำว้านะคะวันที่นะคะ เก็บไว้เลย เวลาเราแพ็คแล้วก็ไปแช่ช่องแช่แข็งอ่ะ เราก็หยิบออกมาทีละถุงแล้วก็นำมาปั่นได้นะคะ จะมานำมาปั่นหรือจะมาทำสมูทตี้อะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือจะไปใส่ใน ซีเรียลอาหารเช้าก็ได้เอาละนี่นะคะแม่ก็จะนำเข้าแช่ช่องแข็งนะคะถ้าเกิดอย่างไรก็นำ ทิปดีๆอย่างนี้นะคะไปใช้กันนะคะเราเป็นการถนอมอาหารแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะค่ะถ้าเกิดถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะอ้ออย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ พี่แมวนำเข้าตู้แช่แข็งก่อนนะคะ มาค่ะนำเข้าตู้แช่แข็งกันเลย นี่นะคะ นี่ทำไอศครีมทานแช่ไว้ นี่ค่ะแช่ลงไปเลยนะคะในนี้ เนี่ยพี่แมวก็จะแยกเป็นถุงๆแช่ อาหารเอาไว้เนาะเอาละค่ะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ
ขอฝากคลิปเก่าๆของพี่แมวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ยังเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ